ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาจากขาวกันเลยค่ะเป็นร้านไอติมค่ะเราจะมาขายไอติม อันนี้คือไอติมกาแฟอันนี้คือไอติมรสช็อกโกแลตอันนี้คือ อันนี้คือรสช็อกโกแลตเป็น รสขมกับรสมะม่วงค่ะ อันนี้ก็เป็นสายไหม อันนี้ก็เป็นมะม่วง อันนี้ก็เป็น ช็อกโกแลตค่ะ เราจะมารับรอนคน วันนี้นะคะเราจะมาขายไอติมก็หยิบอันไหนกันนี้นะคะ อันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นถ้วยนะคะอันนี้เป็นสีชมพูเป็นถ้วย อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ เป็นถ้วยเหมือนกัน อันนี้เป็นไอติมรสน้ำเงินกับ สีเขียวกับน้ำเงินนะคะ อันนี้ก็เป็นรสนมเป็น สี ขาวค่ะ สีขาว อันนี้เป็นรสสีชมพูค่ะ อันนี้ก็เป็นโดนัทสีชมพูกับ ดาวสีน้ำเงินค่ะ อันนี้เป็นไอติมผู้จันยานะคะ อันนี้เป็น โอ้เลิกพูดได้ไหมอ่ะติดคอ อันนี้เป็นรูปหมีค่ะ เป็นหัวใจ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้กินได้น้อง โอ้อันนี้ถูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แฮมเบอร์เกอร์นะคะ แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ ชีสนะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ มีไอติมแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็น้ำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขนมปัง แล้วก็ขา คืออะไรวะ ขนมปังนะคะ นี่ก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นโคนนะคะ อันนี้เป็นไอติม อันนี้เป็นที่ตักใส่ถ้วยนะคะนี่ประมาณนี้อันนี้เป็นอันนี้ เฮ้ยแล้วพูดฟัทีเหนื่อยแล้ว